สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghost Record ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติ เสียงบันทึกจากความมืดที่รอให้คุณมาสัมผัส ค่ำคืนนี้ เราจะกลับมายังย่านจังหวัดนนทบุรีอีกครั้งครับ แต่เรื่องราวของเราไม่ได้เกิดขึ้นในบ้านสวนหรือริมคลอง แต่เกิดขึ้นในร้านตัดผมชายเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในตลาดเก่า เรื่องนี้ถูกส่งมาจากคุณศักดิ์ครับ ช่างตัดผมรุ่นใหญ่ที่ประสบการณ์ครั้งหนึ่งได้สอนให้เขารู้ว่า บางครั้ง ลูกค้าที่มาใช้บริการหลังร้านปิด อาจจะไม่ได้ต้องการแค่ทรงผมที่ดูดี คุณศักดิ์เล่าให้ผมฟังว่า เขาเปิดร้านตัดผมชายเล็กๆอยู่ในตลาดแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีมาสามสิบกว่าปีแล้วครับ ร้านของเขาเป็นร้านเก่าธรรมดา มีเก้าอี้ตัดผมสองตัว กระจกบานใหญ่ แล้วก็มีอุปกรณ์ทำมาหากินของเขานี่แหละครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นคนกันเองในละแวกนั้น ปกติคุณศักดิ์จะปิดร้านประมาณหกโมงเย็น แต่ถ้าวันไหนฝนตกหนักๆ ลูกค้าไม่ค่อยมี เขาก็จะปิดเร็วกว่านั้นครับ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อหน้าฝนปีที่แล้วครับ วันนั้นฝนตกหนักมาตั้งแต่บ่ายเลย ตลาดเงียบเหงามากครับ คุณศักดิ์บอกว่านั่งตบยุงรอจนเกือบห้าโมงเย็น ก็ตัดสินใจว่าปิดร้านแล้วดีกว่า เขาจึงเก็บกวาดร้าน ปิดไฟนีออนดวงน้อยๆที่เหลือ แล้วก็ปิดไฟหน้ากระจก กำลังจะดึงประตูเหล็กลงมา แต่แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินก้มหน้ามาหงุดๆเข้ามาในร้านครับ เขาเป็นชายวัยกลางคน รูปร่างผอมสูง ผิวคล้ำ แต่ที่แปลกก็คือตัวเขาเปียกโชกไปทั้งตัว ทั้งๆที่ตอนที่นั้นเนี่ยฝนก็เริ่มซากันแล้ว เสื้อเชิ้ตสีขาวเก่าๆของเขาแนบไปกับลำตัว แล้วก็ใส่กางเกงยีนสีกากีนะครับ เปียกไปจนถึงเห็นรอยน้ำหยดลงบนพื้นเลย ชายคนนั้นได้พูดกับคุณศักดิ์ว่ามาตัดผมครับ ตอนแรกเขาก็คิดว่าจะปฏิเสธไปแล้วครับ เพราะว่าอยากจะกลับบ้านเต็มที่แล้ว แต่พอเห็นสภาพเปียกปอนของลูกค้าท่านนี้แล้วก็อดสงสารไม่ได้ ก็จึงเชิญให้เขามานั่งในร้านครับ เขานั่งลงบนเก้าอี้ตัดผม ไม่พูดอะไรอีก คุณศักดิ์เอาผ้าคลุมมาคลุมตัวเขาไว้ แล้วก็ถามไปตามมารยาทว่าตัดทรงอะไรดีครับพี่ เขาไม่ตอบครับ แต่ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองที่กระจก วินาทีที่คุณศักดิ์เห็นใบหน้าของเขาสะท้อนในกระจกก็ถึงกับผงะเลยครับ ใบหน้าของเขาซีดเผือกไร้สีเลือดนะครับแล้วก็ดวงตาเขากลวงโบทีเดียวจ้องมองมาในเงาสะท้อนของคุณศักดิ์ที่อยู่ในกระจกนิ่งๆและที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือ บริเวณขมับด้านซ้ายของเขามีรอยบุ๋มขนาดใหญ่ยุบเข้าไป เหมือนโดนของแข็งกระแทกอย่างรุนแรง คุณศักดิ์ยืนตัวแข็งทื่อกรรไกรในมือแทบจะร่วงครับ บรรยากาศในร้านที่เงียบอยู่แล้วก็ยิ่งเงียบลงไปอีก หรือเพียงเสียงฝนที่ตกปรอยๆอยู่ข้างนอก และเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกว่า เอาทรงเดิม คุณศักดิ์ไม่รู้จะทำยังไงดีครับตอนนั้น มันกลัว แล้วก็รู้สึกว่าก้าวขาไม่ออกแต่ก็เหมือนสะกดจิตให้ยืนอยู่ตรงนั้น เขาจึงค่อยๆยกหวีและกรรไกรขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเทาแล้วก็เริ่มลงมือตัดผมชายคนนั้นครับ ผมของเขามันทั้งเปียกทั้งเย็นและมีกลิ่น เป็นกลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นดินโคลนชื้นๆคุณศักดิ์พยายามตัดให้เร็วที่สุดไม่กล้าสบตาเขาในกระจกอีกเลยได้แต่ก้มมองก้มหน้าตัดไปอย่างเดียวครับ ขณะที่กำลังตัดผมบริเวณท้ายทอย คุณศักดิ์ก็สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างครับบริเวณคอเสื้อเชิ้ตสีขาวของเขา มันมีคราบเลือดสีแดงคล้ำๆเป็นรอยเลือดที่แห้งกรัก เขาตัดผมไปได้ประมาณครึ่งหัวเขาก็พูดลอยๆขึ้นมาว่า ร้อนเหลือเกินอยากกลับบ้าน เสียงของเขาฟังดูเหนื่อยล้าและทรมานมากครับ คุณศักดิ์ได้แต่ตอบรับในลำคอแล้วก็รีบตัดต่อไปจนกระทั่ง เขาตัดเสร็จ คุณศักดิ์จึงได้ใช้แปรงปัดเศษผมออกให้เขาแล้วก็บอกว่าเสร็จแล้วครับ เขานั่งนิ่งๆอยู่สักพัก ก่อนจะค่อยๆลุกขึ้นยืนและหันมาเผชิญหน้ากับคุณศักดิ์โดยตรงครับ เท่าไหร่ เขาถาม คุณศักดิ์ด้วยความตกใจครับก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรครับพี่ผมถือว่าตัดให้ฟรีแล้วกันครับ คุณศักดิ์รีบตอบตอนนั้นเนี่ยเขาคุณศักดิ์เองก็ไม่ได้ต้องการอะไรอีกแล้วครับนอกจากให้เขาออกไปจากร้านเสียที ชายคนนั้นพยักหน้ารับช้าๆแล้วเดินออกไปจากร้านแล้วก็หายไปในความมืดทันทีครับ หลังจากที่เขาไปแล้วเนี่ยคุณศักดิ์รีบดึงประตูเหล็กลงล็อกทันที นั่งทรุดตัวลงกับพื้นแล้วก็ตัวสั่นไปหมด เริ่มกวาดสายตามองไปรอบๆร้าน แล้วสายตาของเขาก็ไปหยุดอยู่ที่พื้นตรงที่เขานั่งเมื่อสักครู่ครับ พื้นตรงนั้นมันไม่ได้เปียกแค่รอยน้ำครับ แต่มันเจิ่งนองไปด้วย น้ำสีแดงคล้ำที่ผสมกับดินโคลน และในกองน้ำนั้นก็มีเศษผมของเขากระจายอยู่ แต่ที่ทำให้คุณศักดิ์เนี่ยแทบสิ้นสติก็คือมันมีเศษชิ้นเนื้อและเศษกระดูกเล็กๆปะปนอยู่ด้วยครับ ทันทีที่คุณศักดิ์เห็นก็วิ่งเข้าไปอาเจียนในห้องน้ำ แล้วรีบกลับบ้านนะครับ คืนนั้นแกบอกว่าแกนอนไม่หลับทั้งคืนเลย ภาพใบหน้าที่มีรอยบุ๋มกับกองเลือดคนบนพื้นเนี่ยมันยังติดตาเขาอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้นคุณศักดิ์ก็ไปที่ร้านกาแฟในตลาดตามปกติครับ แล้วก็ได้ยินเสียงชาวบ้านคุยกันถึงเรื่องอุบัติเหตุที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานซืน มีชายคนหนึ่งถูกรถกระบะที่ขับมาโดยคนเมาชนแล้วหนี ร่างของเขากระเด็นไปตกอยู่ในข้างคูน้ำข้างถนน กว่าจะมีคนมาพบก็เสียชีวิตไปแล้ว สภาพศพก็คือกะโหลกศีรษะด้านซ้ายยุบ และที่เกิดเหตุก็อยู่ไม่ไกลจากร้านตัดผมของคุณศักดิ์เลยครับ พอฟังจบก็แทบจะสิ้นลมล้มทั้งยืนเลยนะครับ คุณศักดิ์บอกว่ารู้ได้ทันทีว่าลูกค้าคนสุดท้ายของเขาเนี่ยเมื่อคืนคือใคร เขาไม่ได้ต้องการจะมาตัดผม แต่ดวงวิญญาณของเขาน่าจะยังสับสนและคงทำในสิ่งที่คุ้นเคยอยู่ เขาแค่อยากจะตัดผมให้เรียบร้อยก่อนที่เขาจะกลับบ้านเป็นครั้งสุดท้าย ตั้งแต่วันนั้นคุณศักดิ์ไม่เคยเปิดร้านเกินห้าโมงเย็นอีกเลย โดยเฉพาะในวันที่ฝนตก เพราะว่ากลัวเหลือเกินนะครับ ว่าจะมีลูกค้าร่างเปียกโชกเดินเข้ามาในร้าน แล้วก็บอกกับว่าเอาทรงเดิมเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณเรื่องราวของคุณศักดิ์นะครับ อาจจะเป็นแค่ร้านตัดผมธรรมดาธรรมดา ที่ดูน่ากลัวขึ้นมาทันทีนะครับ ถ้าเกิดมีสิ่งผิดปกติเดินเข้ามาในร้าน หรือลูกค้าที่มาเยือนในยามวิกาล ก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆของคุณศักดิ์นะครับ เรื่องนี้อาจจะไม่ได้ยาวมาก แต่ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากลัวและน่าสนใจครับ กับเรื่องของร้านตัดผม ในหลายๆครั้งเรามักจะพบนะครับว่าสถานที่แต่ละสถานที่มีเรื่องราวหรือเรื่องลี้ลับที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ย เรื่องราวหรือเรื่องลี้ลับเนี่ยมันวิ่งเข้ามาหาเขาเองในสถานที่ที่เขาไม่เคยพบเจอนะครับ อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่าบางครั้งวิญญาณเนี่ยก็มาหาเราโดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวมาก่อนนะครับ สำหรับใครที่มีเรื่องราวดีๆ หรืออยากจะนำเสนอเรื่องเล่าประสบการณ์ต่างๆให้กับทางเราได้ฟังนะครับ เพื่อนำเสนอต่อทางเรายินดีนะครับ จะเป็นสื่อกลางให้ทุกท่านนะครับ สามารถส่งข้อความหรือส่งมาทางเพจ Facebook ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ ฝันเห็นผีเต็มเตียง สวัสดีครับ